เน สา สายัง โส
สุนันโต โพนโต เยเทวา สังฆาสมาคตาทลาเทพยราเจ้าทั้งหลาย ภายบนมินทานที่ปฏิราเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกับทั้งโสรสพมตนทะลงวิมานเลเดน พระที่เจ้าตนวิเศษใสแสงพระจันทร์จรแยงผลพงตนรัศมี พระลาหู สุรินทราตนมืดฟ้ามุมมืดนาโทวิหนตนทะลงวิมานภาสาน ในอากาศกับทั้งเท้าจตุโลกกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่คือปัญญาณตลทา พญาวิรุณหาพญาวิรูปักขะพญากุเวรุราเจ้าเป็นเขาเป็นเงาแก่เทพยดาเจ้าทั้งหลาย อันยังอยู่ผู้ผู้ผาสตาบุรพันจึงพร้อมกันมาถวายบาททางมายานาคราชทวนวังนาทีหลวง พวงภูมิพันแรงดิ่งลำทวนพร้อมพำจักขุวิญญาณตนทะลงวิมานเนียมพร กับทางปัญญาราชโหรดี นางธรณีนนแนบนำตนทุกธรรมนางน้อยเมขลา อันหักษาในมนุษย์สุดแห่งห้องเมืองคนในวังวนและยันน้ำทุกกันธรรมหิงผา ในภายนายังกวงกวงเขตพื้นแผ่นปัตภีโบกกรณี และยอมยาม ทุกแรงลามหาไมนิโคตโพสี ทั้งเจดีย์แก้วกู ตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานี ในเมืองจันทาสร้างล่วงกวงและลงฮีไตที่พี เหนือพระใดพระดังกำไฟซ้ายกรุงศรีอโยธยากำไฟขวาแดงแถวเป็นเขต ตนอยู่ในประเทศทองอาณาเทพพยดาเจ้าทั้งหลาย ตนรักษายังพระธาตุพนมบรมเจดีย์สีพระธาตุหลวงองค์กับทั้งเทพพยดาเจ้า ตนรักษายังจตุ พระธาตุพระบาทผู้น้ำร้อนอาจน้องหันหลวงกับทั้งปวงเทพยดา ตนหักษาบวรพระพุทธศาสนาในขอบเขตทันทสีมา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จลีลา ลีลาลงมาประสุมชุมนุมกันนาสถานที่นี้ เพื่อฟังธรรมมุงขาทั้งหลายจะกล่าวทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถิน สัพเพเทวา สักจังอาราธนังกะโล มัน สาธุสมันตังจักวา เรสุ คราคาชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสังสุนันตุ สักขโม คทัง สัพเพ กาเม จารุเป คิริสิขรตเต จันตริเค วิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเค วัตถุมมิเข เต ภุมมาจยันตุเทวาชรธารวิสเมยคากันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สันโต เมสุนันตุ ธัมมสวนกโร ยัมปทันตาธัมมสวนกโร ยัมปทันตา ธัมมสวนก โร ยัมทัน ตา
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
อะระหะโต
สัม
สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
สัม
มาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
สัมมาสัมพุ
พุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชา
จารณะสัม
ปันโนสุข โตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัน
ทาเท
เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตา
ธัมโม
สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจ
ตังเวทิตาโพ
วิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุชุป
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวก
สังโฆ
สามีจิ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังยตาริปุริสยุคานิอัน
ตาปุริสภค
ราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย
ตาคิ
นายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรัง
ปุญญาเกตัง
โลกัสสะติเทนยมาเอกราชานิสวันโนปทวีปปัสโสตังตังนามาสามิริสวรรณังปทวีปปัสสังกยัญญโกตาวิหเรมุนิวสัง
เยพัม
มนาเวตกุสาปทังเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาานังนะมาตุโพธิยานะโมวิโมตานังนะโมวิโมติยา
ตุพุทธา อิมังโสปริตังกัตตวะ
โมโลจลติเอสนาอเปตยัญจากุมาเอกราชาอริสวันโนปตเวม
ราโส
ตังตังนามาสายาริสวันนังปตเวปปาสังกยัญจโกตาวิหเรมุราติเกพระมนา
เวตกุ
สัพพธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุโพธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิโมตานัง
นะโม
วิโมติยาอิมังโสปริตังกัต
ตวะ
โมโลกัมปเยติ ชยันโนโพธิยาโมเลสังกยานังนันทิวันโนเอวัง
ตวัง
วิชโย ยชยาชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสีเสปตวิโภ
คะเล
อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปันโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลัง
สุปภา
คาตังโสติตังสุขโนสุโมโตจะสุยิตังธัมมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิเตเตปทากินาปทากินานิกาตวานังพันตาเท ปทากิเน ต่อไปกล่าวคำถวายผ้าไตรแล้วก็ สังฆทานจตุปัจจัย พร้อมเพรียงกัน ว่านะโมพร้อมกันสามจบเด้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ติจิวรานิ
ติจิวรานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ติจิวรานิ
ติจิวรานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากั
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งไตรจีวร
ผ้าไตร
จีวร
เทียนพรรษา
เทียนพรรษา
และสังฆทาน
และสังฆทาน
กับทั้งของที่เป็นบริวาร
ทั้งของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และครอบครัว ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอ
สาธุ ของที่ถวายสามารถวางได้ที่โต๊ะรับประเคนเด้อ ว่าองค์หลวงปู่ได้จัดผ้ารับประเคนอยู่ ใครมีถวายก็ฝากกันเข้ามาถวายก็ได้ ต่อไปเตรียมตัว รับพรกรวดน้ำรับพร
รับพรนะครับ เตรียมตัวรับพรนะครับ
ยะถา วาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติ ระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร
โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขี
ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเน จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏฐันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ สาธุสาธุสาธุบุญของเราสำเร็จแล้วนะครับก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนเด้อนะครับที่ได้น้อมจิตน้อมใจนะครับถวายเครื่อง ไทยทานต่างๆแล้วก็เทียนพรรษานะครับพร้อมจตุปัจจัยนะครับพร้อมสิ่งของต่างๆวันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะครับที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับได้น้อมถวาย สิ่งของต่างๆนะครับร่วมกันเนาะนะครับ รถหมายเลขทะเบียน